สวัสดีจ้าพี่น้อง วันนี้เรามาคุยกันเรื่องสุขภาพกันดีกว่า สุขภาพทางเลือกเนาะ ทาง สมุนไพรบ้านเฮา คันแม่นในชิปปี้ก็สิสี่สิบเก้าห้าสิบบาท ตัวนี้ก็สิสี่สิบเก้าโครนนะคะ ของ ราคาเดียวกันแต่ว่าคนละสกุลเงินเนาะ แม่น้อยสั่งสมุนไพรมาค่ะ เอาก็แถมท้าวเวสสุวรรณให้ อืม ก็แถมท้าวเวสสุวรรณให้ เทียน มั้งแม่นบ่ มันเทียนบ่ เขาคือบ่ว่ายังไงนี่ ไม่แม่ค้าร้านนี้ แถมให้บ่บอกเฮาเฮาสิเฮ็ดเป็นบ่บัดนี้ โอ้เทียน ชุดเอาเลข ของท้าวเวสสุวรรณ เดี๋ยว สั่งยานางมาไปแต่เฮ็ดแกงหน่อไม้นำพี่น้อง ยานางนี่กินแห้งดีเด้อเป็นยาเย็น แม่น้อยสั่งอย่างละสองละสองทั้งหมดแปดถุงนะคะถุงละสี่สิบเก้า ผงตะไคร้ค่ะ ผงตะไคร้นี่ใส่ใส่กับข้าวก็ได้หรือสิต้ม เป็นน้ำไว้ถ้ากินระหว่างวันก็ได้ค่ะเป็นตะไคร้เป็นตะไคร้ผง ใส่กับข้าวก็ได้ แล้วก็เอามาต้ม กินน้ำมัน ผงตะไคร้นี่แม่น้อยซื้อสองอันค่ะ อุดมไปด้วยวิตามินช่วยย่อยอาหารช่วยล้างสารพิษที่ตกค้างในร่างกายบำรุงธาตุเจริญอาหารแก้หวัดขับลม พวกมีปัญหาเกี่ยวกับท้องนะพวกลมหรือว่ากรดไหลย้อนเหมาะที่สุด ส่วนใบยานางแม่น้อยสั่งมาลดความเพลีย เพิ่มความสดชื่นให้ร่างกายช่วยสมดุลปรับบำรุงร่างกายบำรุงผิวพรรณใส่อาหารหรือสิต้มเป็นเครื่องดื่มก็ได้นะคะ แม่น้อยไปเมืองไทยตอนนั้นเขาเจ้าต้มให้กินแฟนคลับต้มให้กิน ขันสดๆแม่เราขันสดๆแล้วก็เอาผ้าขาวกรองแล้วเราก็ต้มใส่ขวดไปให้กิน ยานางสองอันแล้วก็ แม่น้อยอันสั่งรางจืด รางจืดบ้านเฮาก็ว่า หวานจืดนั่นแหละจ้ะหวานจืดเนี่ย มันสิมีอัน มันบ่ได้มีแค่สรรพคุณเท่านี้เดะ มันสิเป็นอันลดลดพิษบริโภคอ่าลดพิษจากการบริโภคอาหารสารพิษเข้าไป ยาแมลง ถอนพิษไข้ แก้ร้อนใน กระหายน้ำ ลดพิษจากสัตว์มีพิษ หรืออ่าหรือว่า กินเหล้าเมา เมาค้างนะคะ กินเหล้าเมาเมานี่เมาคือสิตายนี่แหละก็เมาค้างเนี่ย ใส่รางจืดลงไป มันสิจางไปเลยค่ะ อันนี้เก็บได้ทั้งหมดนี่ไปฮอดปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเด้อค่ะ ได้สามปี มันบ่ฮอดสามปีดอกเพราะว่าช่วงนี้แม่น้อยดูแลร่างกายแม่น้อยก็ กิน บำรุงร่างกาย รางจืดนี่เพิ่นว่าพกไว้ติดตัวมันดี ผู้ใดใส่ของใส่หยังหรือว่าเราไปกินของพิษแสลง พิษสำแดงเนาะถ้ามันก็ ภาษาไทยก็ของพิษแสลงหรือว่าพิษสำแดงบ้านเราหรือว่า พิษกระบูนหั่นล่ะพี่น้องนี่ แต่ว่าตัวหว่านจืดนี่เพิ่นให้ชงหนึ่งช้อนชาชงในน้ำร้อน เดี๋ยวแม่น้อยสิลองชงชงกินเบิ่งว่านจืด มันสิเป็นมันสิเป็นเครือคือ คือฮากไม้คือหญ้าฝนนี่แหละพี่น้อง คันมีว่านจืดไว้ในเรือนน่ะมันดี คันผู้ใดปลูกไว้ในเรือนเนาะมันสิดี มันดีหยังติแบบว่าคันสิว่ากินหยังผิดหรือหยังสิเอามาใส่เอามากิน ต้มน้ำต้มแต่น้ำกินมันก็ส่วงมันก็หายไวโดยเฉพาะพวกแม่ลูกอ่อนนะคะ พวกแม่ลูกอ่อน เหมาะที่สุดคือพวกแม่ลูกอ่อนหรือว่าพวกพิษซ้ำพิษกระบูนดุๆนั่นน่ะ เหมาะสมที่สิต้องมีไว้ แล้วก็ล้างสารพิษต่างๆได้พร้อมค่ะ ฟังแต่ว่ารางจืดเนาะรางจืดหรือว่านจืดอีหยังที่มันเป็นพวกพิษพวกหยังนี่กินลงไปมันสิ ม้างออกโลดค่ะสารพิษนะ อันนี้สมุนไพรของรัฐ รัชชิดา ของรัชชิดา รัชชิดาเออแม่น บ่ได้อ่านภาษาไทยตัวตัวหนังสือที่บ่ค่อยคุ้นเคยนำ แนมแล้วแนมอีก สี่สิบเก้าโคนคันคิดว่าเราใช้เงินบ้านนี้ก็บ่ถือว่าแพงดอกค่ะ แลกกับสุขภาพของเราสี่สิบเก้าเราก็บ่ได้กินเทื่อเดียวหมดเนาะ แม่น้อยก็สิ ทยอยทยอยกิน เฮ็ดกับข้าวพร้อมแม่น้อยซื้อมาใส่เฮ็ดแกงหน่อไม้แกงอ่อมผงยานางเอามาส้มกินได้พร้อม แม่น้อยมีอัน บอนอยู่ถุงหนึ่งกับอันหอย หอยขมเหลืออีกถุงหนึ่ง เดี๋ยวสิเอาใส่กันใส่ผักชีลาวเฮ็ดออเจาะ ใส่ข้าวเบื่อข้นๆ ข้าวเหนียวเนาะ ใส่ข้าวเหนียว ปั่นข้าวเหนียวจำจั่วจั่ว ลมแห้งแห้งมื้อนี้เสียงลมวืดวืดอยู่ นอนฟังกับบีบี บีบีมันฟังเสียงลมด้วยซั่นดอก นี่ค่ะ ใส่หนึ่งช้อนเนาะ คนบัดนี้ กินไปโลดเป็นมันซุ่มใบซุ่มหยังมันกินไปบ่บ่บ่อั่นบ่ผิดนะคะ กินได้ค่ะ ของพวกนี้ กินให้เบิ่งกินให้ <laughs> ซิมให้เบิ่งว่ามันสิเป็นรสชาติแนวใดพี่น้องสิได้รู้เนาะส่วนตะไคร้กับยานางน่ะทุกคนก็รู้แล้วเนาะอันแม่น้อยสั่งผงอันผงใบเตยมากก็หอมหอมเด้เอามาเฮ็ดขนมมื้อนั้นเบิดแล้วบ่เบิดแต่ผงใบเตยมื้อนั้นเอามาเฮ็ดขนมโอ้นี่ยังอีกห่อหนึ่งอืมยังอีกหนึ่งห่อผงใบเตย ต้มเป็นน้ำกินก็ได้ค่ะ ต้มเป็นแบบว่าเรากินเป็นน้ำน้ำดื่มเรานี่เนาะก็ได้แม่น้อยซื้อมานี่เตรียมไว้มากมายหลากหลายของกินแม่น้อยนะบ่ไปจ่ายตลาดก็ได้ <laughs> เว้าไปนะ มันก็สิเป็นผงแบบนี้ เพราะว่ามันเป็นผงเนาะเราก็สิคนให้มันถึงน้ำร้อนแหน่จักหน่อยเราก็จะกินซิมเบิ่งว้าวเนาะขยับซ้ายก็เสีย ขยับขวาก็เสียเป็นหยังเป็นจั่งใดมือข้อยลูกกลับสิได้ตั้งใจลดน้ำหนักเต็มที่ <laughs> ช่วงนี้ยังมีตอดเหยาะๆแยะๆขนมกาแฟมื้อนั้นก็ไปซื้ออั่นโดนัทยังอยู่ตอนหนึ่งเดี๋ยวมื้อแลงเพิ่นฟาดก็หมดดอกอืม มันสิหอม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 แล้วก็สิเป็นบ่มีกลิ่นค่ะ เป็นหอมหอมแล้วก็สิอืมสิมีความเป็นอ่า จริงๆถ้ามีอย่างจืดอันรางจืดจั่งซี้นี่ เหมาะสำหรับสำหรับพวกที่ อันไปเก็บเห็ดแล้วบ่แน่ใจเห็ดเจ้าของอะนะกันพิษเห็ด เห็ดเบื่อนำปกติบ้านเราสิแกงเห็ดนี่ใส่ข้าวเบื่อเนาะหรือว่าข้าวเหนียวแช่น่ะ แล้วก็ตำตำแม่นบ่ล่ะถ้าข้าวมันเป็นสีม่วงหรือสีแหล่หรือสีฟ้าจั่งซี้สิบ่กิน ถ้าข้าวเปลี่ยนสีน่ะ ถ้าเม็ดข้าวสารเปลี่ยนสีก็แสดงว่ามันมีมันมีสารพิษ คือกินบ่ได้สำหรับเอ่อสำหรับพวกเห็ดเบื่อเนาะรางจืดคือกันคันเอาใส่แกงแฮ่งดีแต่ว่าเราอันเราได้เห็ดมาเราย้านเราเบื่อเห็ดน่ะเราย้านพิษกระบูนหรือว่าคะลำอิหยังซุมแม่ลูกอ่อนเนี่ย ซุมอย่าว่าแต่แม่ลูกอ่อนแม่ลูกแก่ก็เป็นถือกินขี้หมูน่ะพี่น้อง ปวดหัววืดๆขึ้นมาโลดได้ขนาดว่าลูกสามสิบสี่ลูกอายุสามสิบกว่าแล้ว บ่มีกลิ่นบ่มีรส แต่ว่า กินง่าย แต่ว่าอันนี้มันมีอัน ผงมันน่ะมันสิกินยากเฮาเฮากลืนยาก กลืนยากสำหรับผู้ที่หิเนาะ แต่ว่าเว้าถึงว่าสมุนไพรพื้นบ้านเฮานี่ผู้เฒ่าก็จะแม่นเพิ่นเขาเอิ้นหยังภูมิปัญญาชาวบ้านจะแม่นดีเนาะ อืม มีแห้งท้องเฮากินล้างสารพิษแหน่ก็ดีพี่น้องเพราะว่าในผักในผลไม้ในเนื้อสัตว์ต่างๆทุกอย่างล้วนแต่มี สารเคมีทั้งนั้นเนาะหรือแม้กระทั่งพวกที่เฮากินอยู่ซุมื้อนี่เอาถามว่ากะซั้นคันย้านหลายก็บ่ต้องกินก็บ่แม่นมันก็กินคือกันหมดทั่วโลกแหละก็เพียงแค่ว่าเออนานๆครั้งล้างสารพิษในเจ้าของแหน่ก็ดีแต่ก่อนนี่อันของพวกนี้บ่ได้สรรหามาใส่ปากเด้อพี่น้อง ของซุมนี่สิบ่ได้สรรหาเข้าปาก ตั้งแต่เบาหวานมาความอ่าเบาหวานมาความดันมาหัวใจเต้นงอกๆแงกๆเป็นไขมันในเลือดแล้วก็ เทิงเป็นโรคซึมเศร้าเทิงบ่มีฮอร์โมน ตอนเป็นโรคซึมเศร้าก็บ่ตอนเป็นโรคซึมเศร้าก็บ่มีฮอร์โมนนี่ก็บ่ปานใด บ่รู้สำนึก แต่ว่าพอเป็นเบาหวานกับอันไขมันในเลือดนี่โอ้ยรู้สำนึกก็คือเอาโลด เกือบเก้าสิบกิโลเนาะแปดสิบเก้ากิโลลงมาเหลืออยู่หกสิบนิดๆพี่น้องจะคิดเบิ่ง ข้อยก็เก่งอยู่เด้เอาออกยี่สิบกว่าโลโดยที่บ่ได้ออกกำลังกายปานใดว่าสิว่าอย่าอย่าว่าออกเถาะปีนึงนับเทื่อได้ แล้วก็บ่ได้กินยาลดความอ้วนอาศัย อาศัยความใจแข็ง ความสู้แล้วก็อาหารที่ว่าแม่น้อยลงให้เบิ่งในแต่ละคลิปแต่ละคลิปเนาะ คลิปนี้อาจสิออกหลังจากบีบีกลับฮอดบ้านแล้วนะคะเพราะว่ามีคลิปที่ว่าถ่ายสะสมของเพิ่นไว้อยู่ บ่แม่นถ่ายสะสม คลิปที่ว่าโอ้ยเก็บ คลิปที่ว่า เก็บตกนิดๆหน่อยๆอันนั้นอันนี้ไว้ให้เบิ่งนะ โอ้ย กินได้ ถ้าผู้ใดหิกินยากพวกกินผักกินพวกกินผักกินหญ้ายากกะ ต้ม ต้มใส่หม้อ ต้มแล้วก็ปล่อยให้มันนอนก้นหรือว่ามันนอนก้นก่อนเนาะบ่ต้องไปบ่ต้องเขาเอิ้นหยังบ่ต้องไปกรองมันปล่อยมันนอนก้นแล้วก็จั่งเทออกแต่น้ำน้ำต้มมันน่ะใส่ตู้เย็นไว้ กินแทนน้ำแฮ่งดีพี่น้องเป็นยาอันมันเป็นยาเย็นเนาะ อ่ามันเป็นเขาเอิ้นหยังเป็น ภูมิปัญญาของชาวบ้าน ก็ก็เก่งอยู่เนาะแกงหน่อไม้ ใส่อั่นยานาง แกงเห็ดใส่ยานาง ยังบ่เท่าใดแต่ว่าอั่นงึดแต่ว่า หน่อไม้แกงใส่ผักคะอืมใส่ผักอีตู่ผู้เฒ่าสมัยแต่รุ่น บรรพบุรุษเราเขาเจ้าคือคิดได้ซั้นนะ แกงเห็ดจั่งซี้เนาะ มันบ่มีหมอบ่มีแพทย์ตามหมู่บ้าน มันบ่มีหมอมีแพทย์ปัจจุบันเนาะ มันก็สิมีแต่หมอตำแยกับหมอแบบว่า พวกเพิ่นอั่น เขาเอิ้นหยัง หมอสมุนไพรผู้เพิ่นเรียนต่อรุ่นต่อรุ่นแต่พ่อแต่แม่เพิ่นมาเนาะ แล้วก็ซุม อั่น อืม หมอธรรม บ้านแม่น้อยเอิ้นหมอธรรม มันก็สิมี อั่น ตั้งแต่สมัยแต่พ่อแต่แม่เราเพิ่นก็สิสอนว่า อั่น ผีเข้า บุ อั่น ฝังลูกฝังรอยพ่อรักพ่อหงอิหยังจั่งซี้แล้วก็รักหรือหรือว่าสายมันสิมีหลายสายเนาะ มันสิมีสายดำ สายขาว แล้วก็สิมีสายเทา สายดำนี่ก็คือแบบว่า ได้ผลทันใจ แต่ว่า มาไวไปไวแต่ว่าสายขาวก็คือไปทางธรรมะ มีแต่แก้กับกัน แล้วก็สิมีสายเทาก็คือทั้งกันทั้งแก้ทั้งใส่ซุมสายสายเทานี่ ตามที่พี่น้อยแม่น้อยนี่ ได้สัมผัส ได้ใช้ชีวิตณตรงนั้นมา ก็รู้อยู่แล้วว่าบ้านแม่น้อยอยู่ติดเขมรเนาะติดเขตชายแดนห่างจากกันตลาดออกจากอำเภอไปก็บ่ถึงยี่สิบกิโลประมาณยี่สิบสามกิโลก็เขตชายแดนแล้วค่ะออกจากตลาดเลยนั่นนับนับกิโลนั่น ดังนั้นสมัยแต่กี้ แม่น้อยก็ผ่านมาตรงนี้ ก็ยอมรับว่า อย่างปังปอนนี่ หมอเพิ่นบอกว่าสิบ่รอด แม่น้อยก็รักษาทั้งนั้นหมอหมอนัดก็ไปตามหมอแล้วก็ปังปอนนี่คอบ่แข็งแม่น้อยก็ย่างไปรักษากับหมอธรรมผู้เพิ่นรักษาน่ะเพิ่นเป่ามันก็ยังคอแข็งมันก็ยังอยู่ได้ซุมื้อนี้หมอบอกว่ามันสิอยู่บ่ฮอดเจ็ดปี มันสามสิบกว่าล่ะพี่น้อง เขาว่ามันอยู่บ่รอด อยู่บ่ฮอดเจ็ดปีดอกว่าซั่น มันสามสิบกว่าแล้วค่ะ มันยังบอกว่าตอนแรกว่าบ่ยอมตายเด้อสามสิบจั่งสิตายตอนนี้มันว่าไงสามสิบก็บ่ยอมตายเด้อว่าซั่นว่าเออมึงบ่ยอมตายกูก็สิเลี้ยงมึงจั่งซี้ล่ะว่าซั่นเนาะเอาเว้าเรื่องภูมิปัญญาชาวบ้านให้พี่น้องฟังแล้วมันสิยาวเนาะโดนๆจั่งมาพบพ้อกันเทื่อนึงจ้าด้วยรักจากใจจ้ารักนะจุ๊บๆรักตัวเองดูแลตัวเองด้วยนะคะ